สามข้อสังเกต ที่จะสังเกตได้ว่าเบอร์โทรที่โทรเข้ามานั้นเป็นหน่วยงานราชการจริงหรือมิจฉาชีพไปดูกันครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้ โอ้
สวัสดีครับ
คุณธวัชชัยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่จากไหนนะครับ
ติดต่อมาจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนนทบุรีค่ะ
เออผมโทรโทรเข้าไปแล้ว เขาบอกว่าไม่ไม่มีการเกี่ยวกับเรื่องภาษีเกี่ยวเรื่องภาษีมันต้องเกี่ยวกับกรมที่ดินนะครับ
อ่า เกี่ยวกับเรื่องภาษียังไงคะ ตรงนี้ไม่มีการเรียกเก็บภาษีนะคะ ส่วนสำนักงานนะคะมีอ่าหน้าที่แค่ตรวจสอบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ
ผมโทรเข้าไปที่กรมส่งเสริมแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มี ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
อ่าสำนักงานไหนคะ
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยครับ
จังหวัดไหนคะนนทบุรีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ไปตรงนี้ค่ะให้เป็นปัจจุบันนะคะ ตรงนี้ค่ะสิทธิประโยชน์ที่คุณธวัชชัยจะได้รับจะเป็นการละเว้นการจ่ายภาษีเนาะ ก็คือตรงนี้ไม่ทราบคุณธวัชชัยสะดวกดำเนินการเข้ามาที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนนทบุรีไหมคะ
ผมโทรไปที่สำนักงานแล้วครับเขาบอกว่าเขาไม่มีนโยบายอันเนี้ยครับแล้วผมต้องทำยังไงอะครับ
อ่าถ้าหากว่าไม่มีนโยบายตรงนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือทางเจ้าหน้าที่จะติดต่อคุณธวัชชัยเข้าไปทำไมคะ เพราะว่าข้อมูลในระบบยังไม่มีการอัปเดตเข้ามาค่ะ
คือคือต้องต้องบอกตามตรงผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือคือ คุณโทรมาผมก็เลยลองโทรเข้าไปถามที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดนนทบุรี เขา
ค่ะ
เขาก็แจ้งว่าไม่ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องภาษีเขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับภาษีเนี่ยมันจะต้องเป็นเกี่ยวกับกรมที่ดินเขาแจ้งผมไว้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือตรงนี้ดำเนินการเข้ามาเลยนะคะ
เขาเขาแจ้งผมกลับมาอย่างเงี้ยครับแล้วผมต้องทำยังไงต่อครับ
อ่ะตรงนี้ไม่ติดต่อที่สำนักงานที่ดินนนทบุรีก็ได้ค่ะ
ก็ผมโทรผมโทรไปหาที่สำนักงานที่ดินแล้วครับเขาบอกว่า อ่าการเรียกเก็บภาษีก็ยังเป็นปกติอยู่ครับ ภายใน มึงหลอกกูแล้วมึงหลอกกูแล้ว อ่ะโทรไปอีกรอบนึง โทรไปสามรอบแล้วครับ ตัดสายผมทิ้งสามรอบแล้วผมก็โทรสามรอบแล้ว รอบที่สี่แล้วเนี่ยไม่รับครับ เอาอย่างนี้นะครับเตือนภัยไว้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้จะมีมาในรูปแบบใหม่อีกแล้วนะครับมิจฉาชีพ อาจากกรม ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไปได้ข้อมูลผมมาจากไหนนะครับ ได้ข้อมูลเก่าผมตั้งแต่ผมบ้านเกิดผมจนผมย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีเป็นเจ้าบ้านเองนะครับก็มีการเปรียบเทียบ ที่อยู่เดิมกับที่อยู่ใหม่ที่ผมเป็นเจ้าบ้านอยู่นะครับ ก็มีการชี้แจงมาว่า ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่จาก กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดนนทบุรีนะครับจะเรียนชี้แจงว่า คุณธวัชชัย ได้มีการพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ที่ผมอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีจริงหรือไม่ จะมีการให้ไปยืนยันตัวตนเพื่อ ยกเว้นการชำระภาษี ที่อยู่อาศัยนะครับภายใน สี่ปีตั้งแต่ปีหกแปด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับจะยกเลิกการเสียภาษีที่อยู่อาศัย อ่ะมันก็เริ่มงงแล้ว อันดับแรกที่ผมสงสัยก็คือ เบอร์โทรศัพท์ อันดับที่สองคือสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีเสียงจะขาดขาดหายหาย อ่ะทีนี้มีการเปรียบเทียบ บ้านเลขที่เก่ากับบ้านเลขที่ใหม่ที่ผมเป็นเจ้าบ้านอยู่เราก็เริ่มเอะใจแล้วอ่ะ ทีนี้ ผมก็ยังไม่ไว้วางใจก็เลย โทรไปที่ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เบอร์มีในอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่ะก่อนก่อนหน้านี้เขาให้ผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อ่า ดี แอล เอ นะน่าจะเป็น ดี แอล เอ นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้แอปนี้มีจริงอันนี้แอปนี้เป็นของจริงนะครับและให้ผมไปยืนยันตัวตนในนั้นผมดาวน์โหลดมาก็ไม่มีการยืนยันตัวตนอะไรใดๆทั้งสิ้น ชื่อก็บอกแล้วว่า กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คงจะไม่มีหน้าที่อะไรเกี่ยวกับภาษีที่ดิน หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ การเก็บเรียกเก็บภาษีมันน่าจะออกมาจากกรมที่ดิน เนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็เลยโทรไปหานะครับ สายอ่า call center ของ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นส่วนกลางนะครับไม่ได้ระบุจังหวัด โทรไปห้ารอบด้วยกัน ตัดสายทิ้ง นะครับตัดสายทิ้งทั้งหมด ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำงานกันอยู่หรือเปล่า ตัดสายทิ้งอันนี้เป็นเบอร์ส่วนกลางนะครับ อ่าไม่ติดหลังจากนั้น ผมก็เลยโทรไป กรมการปกครองนะครับมีเจ้าหน้าที่รับก็คือคือผมก็คือว่าประมาณว่าใครก็ได้แหละที่เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นงานทะเบียนงานบุคคลงานอะไรก็ได้แหละเขาอาจจะเออมีเพราะว่าเขาอยู่กรมการปกครองคล้ายๆกันมันน่าจะมีเบอร์ให้กันได้ประมาณนั้นอันนี้ผมก็อ่ะ โทรไปก็มีเจ้าหน้าที่รับ นะครับอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่าย ทะเบียนน่าเป็นน่าจะเป็นทะเบียนบุคคลหรือว่าเป็นพวกบัตรประชาชนอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขา ไม่มีข้อมูลแต่เขาพยายามจะหาเบอร์โทรของอ่ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดนนทบุรีให้ นะครับเขาก็กำลังจะเริ่มหาแต่เขาก็มาเอะใจว่าเอ้ย เขาก็เลยแนะนำผมว่าในฐานะที่พี่เป็นเจ้าพนักงานที่ทำอยู่ตรงนี้นะพี่ก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันแต่พี่มองว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกนะ มันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าการเรียกเก็บภาษีที่อยู่อาศัยมันน่าจะออกมาจากกรมที่ดิน ผมก็เลยว่าเออโอเคสรุปว่าผมน่าจะโดนมิจฉาชีพ มิจฉาชีพอ่ะให้ add ไลน์ไปด้วย ปกติแล้ว จำไว้เลยนะครับจำไว้เลยว่าปกติแล้วเจ้าหน้าที่จะไม่ให้มีการ add ไลน์ส่วนตัว นะครับเพื่อทำธุรกรรม อันนี้ทุกหน่วยงานราชการเลย เว้นเสียแต่ คุณเจอหน้ากับคนนั้นและมีการคุยธุระส่วนตัวกับบุคคลคนนั้นอ่า นะครับแต่จริงๆแล้วจะไม่มีการให้ add ไลน์ส่วนตัวเพื่อทำธุรกรรม ของทางอ่า หน่วยงานราชการทุกหน่วยงานนะครับอันนี้ย้ำไว้เลยทุกหน่วยงาน นะอันนี้ถือไว้เป็นเคสบทเรียนนะครับเป็นบทเรียนถ้าใครเจอในลักษณะนี้อันนี้ก็เป็นรูปแบบมิจฉาชีพแบบใหม่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปศึกษาว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรเนาะอันนี้ผมผมไม่ผมไม่ทราบจริงๆแต่มีหน่วยงานนี้มีอยู่จริงนะครับ อันดับแรกนะครับให้สังเกตก่อนเลยว่า จะเป็นเบอร์ยาวๆนะครับเบอร์มิจฉาชีพเนี่ยอันดับที่สองสังเกตต่อไปก็คือเป็นเบอร์มือถือส่วนตัวนะครับ สันนิษฐานไว้เลยมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามก็คือ เสียงจะไม่ชัด เสียงเจ้าหน้าที่ที่โทรมาหาเราเนี่ยจะไม่ชัด จะมีเสียงแทรกเข้ามาเสียงคนคุยกันหรือว่าเสียงวูบวูบวาบเสียงแบบไม่ชัดเลย เสียงไม่ชัดเลยนั่นแหละครับสันนิษฐานไว้เลย ว่าเป็นมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามข้อสันนิษฐานนี้นะครับไปดูกันเลย สามข้อสันนิษฐานนี้คุณรีบวางโทรศัพท์ไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปทำธุรกรรม add ไลน์ถ้าเรา add ไลน์เข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะมีการสกงสกรีนหน้าจออะไรก็ว่าไปหรือมีการ อขอข้อมูลส่วนตัวเราไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเลขบัตรประชาชน หรือว่า อะไรรหัสนู่นนี่นั่นอะไรที่เขาจะเอาหน่วยงานราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อให้เราบอกข้อมูลส่วนตัวกับมิจฉาชีพให้ได้มากที่สุดนะครับ การแอดไลน์ไม่มีในหน่วยงานราชการนะครับ ไม่มีขอย้ำว่าไม่มีนะครับ เคสนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมเจอบ่อยมากไอ้เรื่องอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรแต่ผมก็ไม่เคยยังไม่เคยพลาดไม่เคย เพราะว่าผมจะต้องศึกษาแล้วก็โทรกลับไปที่สำนักงานหน่วยงานราชการนั้นๆ ทุกครั้งที่ผมโดนแบบนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เตือนภัยกันแล้วกันนะครับ